เอ๊ะว่าแต่นะที่นี่เนี่ยคืออพาร์ตเมนต์งั้นเหรอ ฉันได้ข่าวว่าฉันอยู่ห้องสามศูนย์สองอ๋อสวัสดีจ้าอ๋อสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าคุณมาทำอะไรที่นี่เหรอครับ เออฉันต้องการพักที่นี่นะอ๋อได้เลยครับ งั้นผมขอสอบถามนิดนึง คุณพี่เนี่ยอยู่ห้องไหนเหรอครับ เออฉันเนี่ยอยู่ห้องสามศูนย์สองอะนะ เออขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ ขอตรวจสอบก่อนแป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะบัตรของเขาเนี่ย อยู่ห้องสามศูนย์สองเช่นกัน เดี๋ยวฉันต้องจดไว้ก่อน แล้วก็บัตรนี้เดี๋ยวผมขอตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าคุณพี่คนนี้เนี่ย เขาจะมีรูปร่างเป็นผู้ชายมีหนวด แล้วก็แต่งตัวเป็นเสื้อผ้าสีน้ำตาล แล้วก็มีเป็นเหมือนเสื้อคลุมด้วย เอาล่ะ เดี๋ยวฉันต้องตรวจสอบข้อมูลก่อน ตึ๊ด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 โอ้ รู้สึกว่าคุณพี่เนี่ย อยู่ใน list ด้วยนะครับ อ๋อ ฉันเนี่ยอยู่ใน list ด้วยเหรอ ข้อมูลของพี่เนี่ยก็ถูกต้องหมดครับ แล้วก็คุณพี่เนี่ยทำอาชีพเป็นอะไรเหรอครับ เออฉันเนี่ยทำอาชีพเป็นคนส่งนมน่ะ นมโรงเรียนน่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ ขอตรวจสอบแป๊บหนึ่ง เอ๊ะคุณพี่คนนี้เนี่ยเขาก็ทำอาชีพเป็นคนส่งนมเหมือนที่เขาบอก แล้วก็ดูเหมือนว่าบัตรของเขาเนี่ยจะหมดอายุเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบห้าโอ้ก็ปีหน้าแล้วนี่นา เอิมแล้วก็ขอสอบถามหน่อยครับ คุณพี่เนี่ย ชื่ออะไรเหรอครับ อ๋อ ฉันน่ะชื่อว่า จอห์นนี่สวิต ชื่อจอห์นนี่สวิตเหรอ ถูกต้องนี่นา แล้วก็ รู้สึกว่าพี่เขาเนี่ย เป็นคนส่งนมด้วย แล้วก็
No, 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 no.
ดูเหมือนว่า ไอ ดี ของเขาเนี่ย หนึ่งห้าแปดสองศูนย์ศูนย์ห้าหกเจ็ดเจ็ด โอ้ ตรง แล้วก็บัตรหมดอายุเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบห้าเหมือนกันนี่ โอเค ข้อมูลถูกต้องทุกอย่าง เชิญเข้าห้องได้เลยครับ แล้วก็อันนี้บัตรของพี่นะครับ ขอบคุณมากเลยนะที่นี่เนี่ยบริการดีจัง ยินดีให้บริการเหมือนโรงแรมหรือว่าอพาร์ตเมนต์ที่อื่นอื่นครับ เอาล่ะ งั้นฉันเนี่ยขอตัวไปก่อนนะ ขอบคุณสำหรับวันนี้มากเลยนะ ไม่ต้องห่วงครับ ที่ของเราเนี่ย เราต้องตรวจสอบ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีร่างโคลน เราจะต้องตรวจสอบทุกครั้ง เอาล่ะ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ใช่เสร็จไปหนึ่งรายแล้วอ่ะ แต่ว่าเอ๊ะทุกคนนั่นเสียงอะไรอ่ะ เมื่อกี้ที่ทุกคนได้ยินว่าแต่นะ ทำไมไม่มีพักอาศัยมาเลยล่ะ เอ๊ะฉันต้องโทรถามหัวหน้าซะแล้วอ่ะ แต่ก่อนอื่นไปดูที่หน้าประตูก่อนดีกว่า เอ๊ะมีคนหรือเปล่านะ เออ ไม่มีคนเลยเหรอ ทำไมถึงไม่มีคนล่ะ หรือว่าผู้พักอาศัยกลัวร่างโคลนเหรอ ตอนนี้เนี่ย ก็มี ไม่มี ก็มี ไม่มีร่างโคลนเลยสักคนนี่นา ไม่เห็นมีร่างโคลนเลยจะกลัวไปทำไมกันเล่า งั้นฉันต้องโทรถามหัวหน้าสักหน่อย ตืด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 ฮัลโหลหัวหน้าครับ ผมอยากสอบถามว่าทำไมช่วงนี้เนี่ย ผู้พักอาศัยเนี่ยทำไมไม่ค่อยมาที่อพาร์ตเมนต์ของพวกเราเลย เอ๊ะ ใครโทรมากันล่ะเนี่ย หืม ใครโทรมาหาฉันกันนะ อืม เอ๊ะ อ๋อ พนักงานเองเหรอ อ๋อ สวัสดีจ้า พนักงาน ฮะ ทำไมผู้พักอาศัยไม่มาเท่าไหร่เหรอ อ๋อ พอดีว่าช่วงนี้อ่ะร่างโคลนมันเยอะน่ะ แล้วโรงแรมที่เขาไปกันบ่อยๆน่ะ ร่างโคลนน่ะเยอะซะเหลือเกิน ผู้พักอาศัยเนี่ยก็เริ่มหายกันไปน่ะ เขาก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเขาไปพักที่โรงแรมอพาร์ตเมนต์ต่างๆ มันอาจจะอันตรายอ่ะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวก็มีคนมาเองแหละ แล้วก็ เดี๋ยว ฉันเนี่ย จะลองดูก่อนนะ ฮะ อะไรกัน เขากลัวร่างโคลนเหรอ ตอนนี้เนี่ยอพาร์ตเมนต์เราก็ไม่มีร่างโคลนเลยนะ เอ๊ะ แต่ว่า อ๋อ สวัสดีครับ อ๋อ คือร่างโคลนมันเยอะเหรอครับ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วครับ อ่า รู้สึกว่าร่างโคลนเนี่ยมันจะเยอะ แต่ทำไมที่พวกเราเนี่ยถึงไม่มีร่างโคลนเลยล่ะ เฮ้ย แต่มันก็ดีนะ เพราะฉันเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรมาก ว่าแต่ตอนนี้เนี่ย เฮ้ย หิวกาแฟจังเลยอ่ะ ขอดื่มสักแก้วก่อนละกัน โอ้ย หิวชะมัดเลยอ่ะ อืม สดชื่น เฮ้ย เดี๋ยวต้องกลับไปทำงานต่อแล้วอ่ะ โอ้ย วันนี้ฉันเนี่ยทำงานมา สามสี่ ชั่วโมงแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวสักพักก็จะถึงเที่ยงคืนแล้วอ่ะ แม่ฉันเนี่ยก็คงยังไม่นอนหรอก เพราะแม่ฉันเนี่ย เห็นว่าจะรอจนกว่าฉันจะกลับมา โอ้ย แต่ตอนนี้ก็ง่วงแล้วนะเนี่ย เฮ้ย อยากกลับบ้านเร็วๆจัง โอ้ยแต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่เที่ยงคืนเลยอ่ะ เอ้ยเอ๊ะแต่ว่านั่นกลิ่นอะไรอ่ะ โอ้ แล้วเสียงอะไรล่ะเนี่ย <laughs> ไง
ไง
จ้าสวัสด
จ้าสวัสดี
ี ทำไมเสียงของเขามันดูแปลกฮะอย่าบอกนะว่านั่นแกคือร่างโคลนน่ะ น้อยแก
น้อยแก
ร่างโคลนหน่อยหน่อยอ่ะไม่แกคือร่างโคลนดูตาของแกสิเป็นสีขาวขนาดนั้นเฮ้ยแกแกรู้ได้ไง
ร่างร่างหน่อย เฮ้ยแกแกรู้ได้ไง
ฉันอุตส่าห์ปลอมตัวมา
ฉันอุตส่าห์ปลอมตัวมา
แกจะเหมือนได้ยังไงล่ะดูสิตาขาวอ่ะเฮ้ยดูใบไม้มีหางมีปีก เฮ้ยนี่แกเป็นใครกันน่ะมาปลอมตัวเป็นคนอื่นได้ไงกันน่ะเรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของแกแกงั้นให้ฉันเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะดูสิแกยังพูดผิดเลยอ่ะฮัลโหลสวัสดีครับหน่วยกำจัดร่างโคลนรีบมาโดยด่วนเลยครับ
ฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่แกแก ฉันเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวนี้นะ
เอาล่ะฉันมาถึงแล้วล่ะเอ๊ะแล้วทำไมที่นี่ดูใหญ่จังฮะ นี่แกใครกันน่ะฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยนั่นมันหน่วยกำจัดร่างกำจัดร่าง
ฮ่า เฮ้ยกำจัดร่างโคลนอ่ะไม่นะ เฮ้ยแกทุ่มทุนเรียกหน่วยกำจัดร่างโคลนเลยเหรอก็ใช่แล้วสิก็แกเป็นร่างโคลนอ่ะเฮ้ยกระถางต้นไม้ก็ช่วยอะไรฉันไม่ได้อ่ะทำไงดีทำไงดี เดี๋ยวนี้นะ แกคือร่างโคลนฉันดูออกนะ ไม่ฉันจัดการซะดีๆเอ้ยเฮ้ยแก ฝากไปก่อนเถอะฉันยังไม่ตายหรอกนะฮะแกยังไม่ตายเหรองั้น แก ฮ่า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 ทำไมอ่ะแกอะไรแกปิ้ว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 อ้า
ฮ่าฮ่าทำไมทำไม
เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะครับถ้าผมไม่ได้พี่เนี่ยผมต้องแย่แน่ๆเลย ยินดีให้บริการครับผม